ฮิวเลือดก่อน นี่ทะลุได้ทะลุได้ครับ มันมีรัศมีเรียบร้อยไปหนึ่งครับ ว้าวว้าวว้าวเสร็จนี่เสร็จเรียบร้อยไป สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูไททันลุกกัน ไททันลุกในครั้งนี้ครับผมจะใช้ปืนน้ำแข็งออกซี่กับอาร์กอนครับแต่ว่ามันมีนักบินด้วย ว้าวนักบินครับผมหยางลีผมก็จะเน้นใช้ skill ต่างๆที่ทำให้เจ้าลุกเนี่ยอึดขึ้นเลือดเยอะขึ้นนะ skill ต่างๆก็ตามนี้เลยครับผมเน้นเลือดเน้นอุ้ยเลือดบึ้มๆอ่ะ <laughs> โอเคกันเพื่อน ไปดูดีกว่าว่าลุกในครั้งนี้เลือดมันจะสักเท่าไหร่แล้วก็ใช้กับปืนน้ำแข็งใน test นี้นะผมมันจะเล่นมันสักขนาดไหนเฮ้ยนักบินมันจะโหดเกินไปแล้วว้าว โอเคครับ โอ้โหเสร็จไปครับเสร็จไปครับ เรียบร้อยไปร่วงกลาวร่วงกลาวเฮ้ย หมอเทียครับ เรียบร้อยไปตัวหนึ่งโอ้มาแล้วมาแล้วมาหาเราป่ะมาหาเราป่ะเฮ้ยไม่ใช่มันเลยไม่เลย โว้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  โอเคหลบก่อนหลบก่อน เราไปครับย่องไปหายตัวย่องไป ย่องย่องย่อง ย่อง โอเคเราต้องไปเอาสาวเฮ้ยตัวอะไรนี้เฮ้ยเข้ามาแล้วครับ โอ้โหโว้อิมูกิด้วย สวยแล้วครับผม ว้าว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 ลงมาลงมา โอ้โห บุ๊ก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 เฮ้ยซีเรียสร่วงเลย ร่วงเลยมาต้องนี่แล้วผม ลุกครับไอ้นุ่นไปยัง ไปหาซีเรียสกัน จ้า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  ว้าวว้าวว้าวเสร็จนี่เสร็จเรียบร้อยไป ฮิวก่อนครับผม อู้ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยมันบินมันบิน เฮ้ยฮอกครับ เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย พุ่งไปครับผมอ้าวเลยเลยว่ะเลย เสร็จนะเสร็จนะคือเด้งเด้งมันเด้งมันเด้ง เรียบร้อยไปครับ ว้าวเฮ้ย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  ฮิวก่อนเลยครับ หืม ว้าวว้าวหลบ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย2 1บินแล้วครับผม ไปแล้วครับไปหานี่กัน โอ้ยซีเรียสซีเรียส โว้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 โหเต็มเลยว่ะเยอะไปเยอะไปเยอะไป โอ้โห เสร็จกันครับ หิวก่อนครับผม เฮ้ยโดนล็อกด้วย สวยแล้วสวยแล้ว4 3 2เศษเศษเศษ crisis เอ้ยซีเรียสเศษ มาครับเอาเลยอีกแล้วทำไมมันเลยอ่ะทำไมมันเลยอ่ะ มาเด้มาเด้ โว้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 เสร็จแล้ว เฮ้ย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 ไม่นะไม่นะไม่นะ เสร็จได้เสร็จก่อนเลย โว้โว้โว้ โอเคฮะมันมาเล็งเป้ามาหาเรา บินครับ ว้าวว้าว หิวก่อนเลยครับผม โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โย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  ว้าวว้าวระเบิดก่อนครับผมเอาเกราะเอาหิวเลือดก่อน เฮ้ยเฮ้ย4 3 2 1โดดครับ ปืนแดงครับผม จัดมาเรียบร้อยเฮ้ยคิดมา โว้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 หิวก่อนครับผม โอ้โห โอ้โห มาเด้มาเด้ มาแล้วโลมาแล้วเรียบร้อยไปเอาหมุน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  reload กระสุนครับ ว้าวว้าว เรียบร้อยครับผม โอเค ฮิวก่อนเลย วายวาย โอ้ยติดจังเว้ยเฮ้ย โอเคครับ reload ครับ อ้าวโดดนี้ก็เสร็จดิ ล่วงครับผม เสร็จไปอีกตัวหนึ่ง โอ้ย Nether ครับไป อ้าวเลยโอ้โห นี่ดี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 ว้าดีก็ได้ดีก็ได้เอ๊ะตัวอะไรมาตัวอะไรมาช่วยอ๋อ หมอมาช่วยเหรอ ว้าวว้าว เสร็จดีครับอย่างนี้เสร็จดีครับคิวก่อนเลยครับผม โอ้โลขึ้นโลขึ้นโลขึ้นเรียบร้อยไปตัวครับผม บินแล้วครับ จัดกลางวงเลย อุ้ยมันเลยอ่ะมันเลยอ่ะโอเคนี่ก็ได้นี่ก็ได้ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม เสร็จไหมครับหุยมันโดดหนีฮิวก่อนเลยครับผม โว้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  reload ก่อนครับ เสร็จนะโอ้โหมันหายตัว ว้าว3 2 1ไปครับผม เรียบร้อยไป ไอ้นี่ครับ พาบินมาตรงนี้ครับผม อ้าวมันหนีเหมือนกันว่ะเฮ้ยเฮ้ย Crisis ครับ เฮ้ย Crisis เว้ย หนึ่งไปครับผม วายปึ้งเข้าไป <laughs> เฮ้ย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 มันเอาเสาว่ะเฮ้ย เฮ้ยลุกมา โอเค วายปืนเราไม่ค่อยแรงเลยวะ หือ ฮิวครับผม เสร็จพี่ เรียบร้อยไป ว้าว หุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อมันโดน <laughs> มันโดนดีดมันโดนดีด โอเค ฮิวเลือดครับ ว้าวแล้วกันนะแล้วกันนะโลมาเร็วโลมาเร็วไม่ช้าเหมือนเดิมแล้วนะ ตอนแรกโล่มันไม่ได้มาเร็วขนาดนี้นะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ลุกครับ อ้าว โอเค ดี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  เสร็จไปเด้เสร็จ <laughs> ว้าวว้าวว้าวไอ้นู่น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 ครับ ว้าวว้าวว้าว แล้วก็ทิ้ง reflect ว่าก็ทิ้ง reflect บินครับ ไปหาทางนู้นดีกว่า เรียบร้อยไปครับไปกัน วู้ฮู้ โว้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  โอเคครับผม ฮิวเลือดก่อน นี่ทะลุได้ทะลุได้ครับมันมีรัศมีเรียบร้อยไปหนึ่งครับ ว้าว เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่ง ไหนมา บินแล้ว reload ก่อนไง reload โคตรนานอ่ะไอ้นี่ครับผม โอ้โหไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไอ้นู่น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  สไลด์โลก่อนฮิวเลือดครับ ว้าวนู้นเต็มเลยว่ะเฮ้ยฮอกครับ เสร็จไหมจ๊ะ เรียบร้อยไปตัวครับ ไอ้นู่นครับไครซิสครับ ทางนู้นเต็มเลยไปหาทางนู้นกันดีกว่า เสร็จดิ เสร็จไปตัว <laughs> อยู่ไหนเนี่ยโอ้ยนู่นลงปูอยู่นู่นเลยนะยังไม่ไปไหนเลยนะ ไปครับ แล้วจะถึงไหมอ่ะ โอเคไปครับผมลองดูดิจะถึงไหมอ้าวมันหายตัว รอก่อนนะรอก่อนนะเฮ้ยมันบินแล้วว่ะ โอเคครับผม เกินระยะเกินระยะไปเยอะเลยเกินระยะไปเยอะเลย ล็อกเป้าไว้ก่อนครับ โว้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 น้ำแข็งไปกินจ้า โอ้เสร็จไปครับ เสร็จไหมแม่เสร็จไหมเสร็จเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่ง โอ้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 ไครซิสครับผม ไปกันครับ เสร็จพี่ครับ โอ้ยหิวหิวหิวเหรอหิวเหรอหิวเหรอดูดิแค่เม็ดเม็ดเม็ดก็ล่วงเปล่าเม็ดเม็ดก็ล่วงเปล่า แตกโล่ก่อนครับ แน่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  ว้าวว้าวไม่ได้แอมหรอกครับผมแรงนะแรงนะโอเค เสร็จไปตัวครับผม รอติด last stand ครับผมเรียบร้อย ดีดเข้าไป godlike ครับ หูหู เสร็จเลยเสร็จเลยเยอะไปเยอะไปเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยดิเพื่อนช่วยด้วยดิ โอ้ยปืนแดงด้วยเต็มเลยอะ ว้าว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 ฮิวทันไหมครับ ไม่ทันมาโตโต กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยผมว่าไอ้ปืนน้ำแข็งเว้ยมันดูยิงเบาเกินไป พอแบบเฮ้ยเราใช้ skill นักบินใช่ไหม skill นักบินที่เน้นเลือดเน้นเลือดเลย และ โมดูลครับผมก็เราก็จะเน้นเลือดเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยมี All Slug Reactor ที่ยิงแรงแค่อันเดียวครับผมนอกนั้นก็เป็นแบบ damage controller เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเน้นการป้องกันอย่างเดียวเลยครับผมเพราะฉะนั้นผมว่านะถ้าเกิดเราจะใช้โมดูลรัวๆขนาดนี้ skill นักบินเราอ่ะจะต้องเน้นโจมตีแรง แต่ถ้าเกิด skill ของนักบินของเราเนี่ยเน้นเพิ่มเลือดโมดูลของเราผมว่าน่าจะเน้นยิงแรงประมาณนั้นผมมันต้องสลับกันระหว่างนักบินกับโมดูลนะน่าจะ work น่าจะ work โอเคกันเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่าเจ้า Rook ที่ใช้นักบินเนี่ยมัน work หรือเปล่า เพื่อนๆเตรียมรับแรงกระแทกสักขนาดไหนครับผมในเซิร์ฟจริงสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล